สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีมังกรระหว่าง หนึ่ง จนถึง สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ การพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูเกณฑ์สถานการณ์ทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมเลือกรับเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเองเท่านั้นนะคะ และหมอดูที่แม่นยำที่สุดอยู่ในตัวของทุกท่านอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือจิตวิญญาณค่ะ หมั่นพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจให้สูงสู่ความสงบของจิตค่ะ ยิ่งสงบมากชีวิตก็จะเปลี่ยนไปตามพลังงานของจิตที่สงบค่ะ มาดูในส่วนของไพ่ยิปซีค่ะ พลังงานนะคะ ไม่ดีเพื่อนๆสามารถข้ามผ่านและทิ้งไปได้เลยนะคะ เลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ ตัดไพ่หนึ่งครั้งนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายสรุปคลิปนะคะ สำหรับความคิดความรู้สึกค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้มักจะคิดเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆนะคะ อ่า วนเวียนอยู่ในเรื่องอดีต เรื่องเก่าๆที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้ความคิดความรู้สึกคุณมักจะวนเวียนคิดในเรื่องอดีตที่ผ่านมาค่ะ ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ในตำแหน่งของความคิด และในไพ่มีหมายเลขหกอยู่ในไพ่จะเกี่ยวข้องกับการเงินและความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นความรักก็ได้ หรือความเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวก็ได้หมดเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะนะคะ ก็มักจะวนเวียนคิดห่วงสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะนะ เป็นห่วงเป็นใยบุพการีคนในครอบครัวนะคะ รวมถึงลูกเต้านะคะ รวมถึงถ้าโสดอยู่ก็ความรักแหละนะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาค่ะ ก็มักจะวนเวียนอยู่ในความคิดของคุณ นี่คือในเรื่องของความคิดความรู้สึกตามความหมายของไพ่นะคะ ถ้าด้านอุปนิสัยใจคอตัวคุณเองเป็นคนที่ปรับตัวเองเก่งทันยุคทันกระแส หมายเลขหกจะเป็นคนที่นะคะ มีจิตใจที่ดีค่ะ ชอบช่วยเหลือเกื้อหนุนคนอื่นปรับนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ เป็นคนนะคะที่นะคะ หาเงินเก่งค่ะ มักจะคิดเรื่องการเงินมีเสน่ห์ นี่คือความหมายของไพ่นะคะ มีเสน่ห์ต่อผู้คนค่ะนะคะ ฉะนั้นอุปนิสัยคุณตามความหมายหน้าไพ่เลยค่ะ หมายเลขหกจะเป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่นะคะ มักจะมองอนาคตนะคะ ทันยุคทันกระแสนะคะ ทันคนรู้ทันคนค่ะ นี่คือจุดดีนะคะ อ่ะ นี่คือความหมายด้านนะ อุปนิสัยบวกกับนะคะ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้าง ช่วงนี้การเงินเป็นยังไง เป็นช่วงของการพัฒนาตนเอง การเงินจะมาจากคนรักคนชอบคนอุปถัมภ์ค้ำจุน และมาจากตัวคุณเองค่ะนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะทำนะคะ สิ่งใหม่ๆ แล้วให้โชคให้ลาภให้ ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีขึ้น แต่ก็มีเกณฑ์รายจ่ายไหลออกด้วยเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าเดือนนี้มีเกณฑ์มีรายได้มาหลากหลายช่องทาง แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไปด้วยเช่นเดียวกัน มีเกณฑ์ได้ลาภผลประโยชน์นะคะ จากคนรักคนชอบนะให้โชคให้ลาภให้เงิน support อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือนักธุรกิจช่วงนี้จะทำกำไรได้มีเกณฑ์อ่าได้รับผลตอบแทน แต่ก็มีเกณฑ์ไหลออกจากธุรกิจหรือนะคะ พูดง่ายๆคือทำธุรกิจได้มาก็มีเกณฑ์ไหลออกด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ สำหรับอาชีพอื่นๆก็เช่นเดียวกันในเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีรายได้มาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุน แต่ก็มีเกณฑ์ไหลออกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นอ่าป้องกันไว้ก่อน รัดเข็มขัดไว้ก่อน ใช้จ่ายนะคะ ด้วยระบบระเบียบมีวินัยในการใช้จ่ายนะคะ อุดรอยรั่วที่ไม่จำเป็นไว้ก่อนนะคะ ในเดือนนี้ประคับประคองในเรื่องของการเงินไว้อะไรไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปจ่ายมัน จะจ่ายอะไรก็ให้จ่ายตามวินัยที่คุณวางไว้ในกรอบตั้งงบประมาณไว้กันในเดือนนี้ระวังการใช้จ่ายที่นะอ่าไหลออกไปนะคะ จากคนในครอบครัวไหลออกเพราะการดูแลผู้คนค่ะ มาดูในส่วนของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไงระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีหลากหลายเรื่องที่จะต้องให้คุณไปแก้ปัญหานะคะ ถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการนั่นหมายความว่าทำงานร่วมกับผู้คนก็อาจจะมีปัญหาบ้างที่จะต้องแก้หรือมีปัญหาร่วมกันบ้างนะคะ ให้ใจเย็นๆไว้มีสติไว้อย่าใจร้อนกับปัญหานั้นๆค่ะ เพราะเป็นไพ่ดาบหมายความว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องเผชิญในการพบปะผู้คนนัดเจรจาทำธุรกิจก็อาจจะมีบ้างที่ไม่ได้ดั่งใจหรือเจอปัญหาที่จะต้องเข้าไปคลี่คลาย ให้ใจเย็นๆกับทุกสถานการณ์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีใช้สติบวกกับปัญญาค่ะนะคะ ในเรื่องของนะคะสังคมผู้คนค่ะ วันนี้หากเผชิญปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับสังคมผู้คนเช่นดราม่าต่างๆให้ใจเย็นๆนะคะ ช่วงที่เกิดดราม่าเราอย่าไปร้อนแรงรอจังหวะก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ สำหรับใครที่ทำงาน โอ้โห เป็นดาราพิธีกร เป็นคนดังๆ หรือรวมถึงทำงานโซเชียลมีเดีย มีคอมเมนต์ มีอะไรดราม่าเกิดขึ้น อย่าไปร้อนกับสถานการณ์ใจเย็นใช้สติและปัญญาเอาค่ะ สังคมนะคะ อ่า สถานการณ์ที่เราเจอณตอนนั้นผู้คนสังคมอะไรก็แล้วแต่ให้ใจเย็นๆ นิ่งไว้นะคะ คุณจะชนะทุกสถานการณ์ นิ่งแบบฉลาด นิ่งแบบมีสติปัญญาค่ะนะคะ แล้วคุณจะผ่านเรื่องราวเหล่านั้นและแก้ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูในส่วนของครอบครัวบ้างนะ ช่วงนี้ครอบครัวค่อนข้างดี รักใคร่ปรองดองคอยช่วยเหลือ นะคะช่วยเหลือค้ำจุนคุณค่ะเป็นไพ่แห่งครอบครัวพอดีเลยฉะนั้นช่วงนี้ครอบครัวพร้อมจะช่วยเหลือนะคะคุณเลยเรื่องของการเงินเรื่องทุกด้านค่ะถ้ามีปัญหาอะไรลองปรึกษาคนในครอบครัวญาติพี่น้องของคุณดูค่ะครอบครัวคุณพร้อมจะช่วยเหลือค้ำจุนคุณค่ะนะคะฉะนั้นในเรื่องของครอบครัวมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวมีเกณฑ์มีรายได้หรือได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการเงินหรือให้คำแนะนำดีๆจาก นะคะคนในครอบครัวคุณค่ะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นั่นหมายความว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณรักคุณมากและก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณค่ะช่วงนี้นะคะท่านโดยภาพรวมยังถือว่าท่านยังแข็งแรงสุขภาพดีค่ะมาดูในส่วนของความรักบ้างใครโสดอยู่จะมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจบุคลิกดีหน้าที่การงานดีนะคะรูปหล่อแหละสวยแหละนะคะสำหรับคนโสดจะเจอคนที่ถูกใจนะคะสำหรับคนที่แต่งงานมีความรักอยู่แล้วเป็นยังไงความรักหวานแหววรักกันและเข้าใจกันดีค่ะความรักมีความก้าวหน้าใครที่คบกันมานานก็มีเกณฑ์มีความก้าวหน้าถึงขั้นแต่งงานกันใน ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานกันไปอยู่อยู่แล้วเป็นยังไงความรัก มีเสน่ห์ค่ะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะแฟนรักแฟนหลงแหละเอาอกเอาใจคุณระวังการหึงหวงกันบ้างก็นะระวังนะคะคืออย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปคิดมากนะคะความมีเสน่ห์นั่นเองนะคะอ่ะไปดูต่อมาค่ะตำแหน่งของการงานบ้างการงานมั่นคงนะคะช่วงนี้การงานค่อนข้างดีมากเลยโฟกัสไปที่การงานเลยค่ะการงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอุปถัมภ์ค้ำชูนถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมช่วยเหลือค้ำชูนให้โอกาสดีๆให้กับคุณใครว่างงานก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวงานดีๆเกิดขึ้นส่วนใครที่มีงานทำอยู่แล้วเป็นลูกจ้างก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานดีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่ส่วนนักธุรกิจช่วงนี้การค้าการขายของคุณค่ะนะคะจะไปได้ด้วยดีด้วยสติปัญญาฉะนั้นทำงานอะไรด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนกับทุกสถานการณ์เพราะไพ่ใบนี้เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์มีหมายเลขหกอยู่ในไพ่นั่นหมายความว่าการงานของคุณจะมีเกณฑ์นะคะทำธุรกิจการงานประสบความสำเร็จได้นะคะได้เงินนะคะได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนถ้านักลงทุนก็หมายความว่าทำกำไรผลตอบแทนได้ในเดือนในเดือนนี้ระหว่างหนึ่งจนถึงสิบหกค่ะนะคะเป็น The King ฉะนั้นหมายความว่านะการงานราบรื่นในเดือนนี้ค่ะไม่มีอะไรที่ต้องหนักใจสรุปแล้วในเดือนนี้นะคะมีดาบอยู่หมายความว่านะคะเป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือดาบคุณจะสามารถผ่านสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีด้วยสติและปัญญาของคุณเองฉะนั้นรอบคอบอย่าใจร้อนนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะผ่านไปได้แก้ปัญหาได้อะไรที่คุณกำลังเผชิญและกำลังเครียดในเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณหวนคิดมันบ่อยๆใช้สติปัญญาค่ะอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเท่านั้นจะนำพาให้คุณแก้ปัญหาสิ่งต่างๆได้ความโชคดีมันอยู่กับปัจจุบันหมดเลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเราไม่มีอันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตค่ะเราทุกคนอยู่กับปัจจุบันเสมอแต่สิ่งที่มันมีเพราะจิตเรามันไปคิดไปปรุงแต่งอยู่ค่ะปิดท้ายด้านจิตวิญญาณค่ะความโชคดีของทุกท่านนะอยู่ภายใต้จิตวิญญาณที่สงบที่นิ่งเพราะความสงบนิ่งนี่แหละมันจะเกิดปัญญาญาณ นะคะภายในค่ะ ปัญญาญาณภายในเนี่ยแหละจะนำพาชีวิตให้เพื่อนๆทุกท่านมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิให้เกิดกำลังตั้งมั่นค่ะ กำลังของสติและ สมาธิเนี่ยแหละจะนำพาให้เพื่อนๆเกิดปัญญาที่จะไปแก้ปัญหาชีวิตหรือนำพาชีวิตให้มีแต่เรื่องดีๆ มนุษย์ทั่วโลกแตกต่างกันอยู่ภายใต้จิตวิญญาณที่สงบนิ่งไม่เหมือนกันค่ะนะคะ และเราทุกคนค่ะสามารถที่จะพัฒนาจิตวิญญาณให้เกิดความสงบนิ่งและเห็นจิตตัวเองได้เสมอค่ะ จิตที่สงบและนิ่งค่ะ เราเห็นจิตตัวเราเองที่สงบนิ่งนี่แหละเขาเรียกว่าเกิดบุญบารมีกับตัวเองแล้วค่ะ เพราะบุญที่เราได้เห็นจิตที่นิ่งและสงบของตนเองค่ะนะ และเราฝึกบ่อยๆค่ะ จิตที่สงบนิ่งจะนำพาให้เราค่ะ แก้ปัญหามีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีมังกรมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆ รับเงินก้อนใหญ่กันทุกคนในเดือนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ